พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงประกาศไว้ว่า เมื่อพระมหาสัตว์ ทรงบำเพ็ญบารมีอยู่ นั่นแหละ อัตภาพที่บำเพ็ญทานบารมี คือในการเป็นพราหมณ์ชื่ออกิตติ ชื่อสังขะ เป็นพระราชาพระนามว่าธนัญชยะ หรือพระเจ้ามหาสุทัศนะ มหาโควินทะ นิ มิมหาราช จันทกุมารหรือในการเป็นวิสัยหะเศรษฐี เป็นพระเจ้าสิวิราชเป็นพระเวสสันดรก็เหลือที่จะนับ แต่ทานบารมีของพระโพธิสัตว์ผู้กระทำการบริจาคตน บริจาคชีวิตนะ ในการเกิดเป็นกระต่าย ซึ่งมีเนื้อเรื่องละเอียดอยู่ในสสะบัณฑิตชาดกอย่างนี้ว่า เราเห็นเขาเข้ามาเพื่อขอจึงได้บริจาคตัวของตน สิ่งที่เสมอด้วยทานของเราไม่มีนี่เป็นทานบารมีของเรา จัดเป็นปรมัตถบารมีแน่นอน การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นของยาก ก็ด้วยการบำเพ็ญบารมี20อสงไขยแสนกัป ด้วย30บารมีดังที่ได้กล่าวไว้นี่แหละ ศีลบารมีของพระโพธิสัตว์ผู้ทำการบริจาคตน ในสังขปาละชาดกอย่างนี้ว่า เราเมื่อถูกทิ่มแทงอยู่ด้วยเหลาแม้จะถูกตี ซ้ำด้วยหอก ก็ไม่ได้โกรธเคือง ลูกผู้ใหญ่บ้านเลยนี่เป็น ศีลปรมัตถบารมีของเรา ต่อไปก็ เป็นเนกขัมมะปรมัตถบารมี มี อยู่ในจุลสุตโสมชาดกว่าเราสละราชสมบัติอย่างใหญ่หลวง ที่อยู่ในเงื้อมมือ แล้วไปดุจก้อนเขละก้อนน้ำลายเมื่อเราสละแล้วไม่มีความคล่องอยู่เลย นี่เป็นเนกขัมมะปรมัตถบารมี ต่อไปเป็นปัญญา ในการที่ เป็นพระโพธิสัตว์ ผู้แสดงงูที่อยู่ข้างในกระสอบ พระองค์ได้เสวยพระชาติเป็นเสนกะบัณฑิต มีเรื่องละเอียดอยู่ในสัตตุพัตตชาดกอย่างนี้ว่า เราเมื่อใคร่ครวญอยู่ด้วยปัญญาปลดเปลื้องพราหมณ์ให้พ้นจากทุกข์ได้ ผู้ที่เสมอด้วยปัญญาของเราไม่มีนี่เป็นปัญญา ปรมัตถบารมีของเรา ส่วนวิริยะบารมีก็ในมหาชนกชาดก มีเนื้อความว่าในถ้ำกลางน้ำเราไม่เห็นฝั่งเลย พวกมนุษย์ถูกฆ่าตายหมด ความเป็นอย่างอื่นแห่งจิตไม่มีเลยนี่เป็น วิริยะปรมัตถบารมีของเรา ส่วนขันติบารมี ก็ในขันติวาทีชาดก เป็น ขันติปรมัตถบารมีว่า เราไม่โกรธในพระเจ้ากาสิกราช ผู้ทุบตีเรา ผู้เหมือนกับไม่มีจิตใจด้วยขวานอันคมกริบที่เป็นขันติบารมีของเรา สัจจะบารมีก็ในมหาสุตโสมชาดก มีเนื้อความว่าเราเมื่อตามรักษาอยู่ซึ่งสัจวาจา คำจริงนะสละชีวิตของเราปลดเปลื้องกษัตริย์101พระองค์ได้แล้วนี่เป็นสัจจะปรมัตถบารมีของเรา อธิษฐานบารมี ก็เป็นเตมียะนะ เป็นพระเตมีในมูคะปักขะชาดกว่า มารดาบิดาไม่ได้เป็นที่เกลียดชังของเรา ทั้งยศใหญ่เราก็ไม่ได้เกลียดชัง แต่พระสัพพัญญุตญาณเป็นที่รักของเราเพราะฉะนั้นเราจึงอธิษฐานวัด นี่เป็น อธิษฐาน ปรมัตถบารมีส่วนเมตตาบารมี ก็มีอยู่ในเอกราชชาดกอย่างนี้ว่า ใครๆก็ทำให้เราสะดุ้งไม่ได้ทั้งเราก็ไม่ได้หวาด ต่อใครๆเราไม่แข็งกระด้างเพราะกำลังเมตตา จึงยินดีอยู่ในป่าเขาทุกเมื่อจัดเป็นปรมัตถ เมตตาปรมัตถบารมีส่วนอุเบกขาบารมีนะ ก็มี เรื่องในโลมหังสชาดกว่า เราหนุนซากศพเหลือแต่กระดูกสำเร็จการนอนในป่าช้า พวกเด็กต่างพากันกระโดดจากสนามวัวแล้วแสดงรูปต่างๆเป็นอันมาก จัดเป็น อุเบกขาปรมัตถบารมี พระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอย่างนี้แล้วดำรงอยู่ในอัตภาพเป็นพระเวสสันดร กระทำบุญใหญ่อันเป็นเหตุให้แผ่นดินใหญ่ไหวอย่างนี้ว่า แผ่นดินนี้ไม่มีจิตใจไม่รับรู้สุขทุกข์แม้แผ่นดินนั้น ก็ได้ไหวแล้วถึง7 ครั้งเพราะอำนาจแห่งทานของเรา ในเวลาสิ้นสุดแห่งอายุ ตายจากนั้นได้ไปเกิดในดุสิตพิภพจำเดิมแต่บาทมูลของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าทีปังกรจนถึงพระโพธิสัตว์นี้เกิดในดุสิตบุรีก็นั้นพึงทราบว่า ชื่อทูเรนิทานเหตุ ไกล เป็นเรื่อง ที่เราควรจะ สำนึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างยิ่ง ที่ได้บำเพ็ญบารมีเพื่อเกื้อกูลแก่พวกเรา ให้เราได้สิ่งที่ได้ยาก คือ การได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและได้ฟังธรรมได้เกิดศรัทธา การฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นสิ่งที่ หาได้ยากในวัฏสงสาร ซึ่งมีเรื่อง ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท เรื่องอุบาสก5 คน มีเนื้อความ โดยละเอียดว่าพระศาสดาประทับอยู่ณพระเชตวัน ทรงปรารภอุบาสก5 คน ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า นาทิราคะสโมอัคคีนาทิโดสะสโมคโห นาทิโมหะสมังชาลัง นาทิตัณหาสมานาดี ไฟเสมอด้วยราคะไม่มี ผู้จับเสมอด้วยโทสะไม่มี คายเสมอด้วยโมหะไม่มีแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี นี่เป็นตัวอย่างชัดเจนที่สุดของการ หาได้ยากคือการได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่หาได้ยาก ในวัฏสงสารนี้จริงๆการได้สิ่งอื่นๆทั้งหมดไม่เป็นสิ่งที่ได้ยากอะไร ได้ยินว่าอุบาสกเหล่านั้นอยากฟังธรรม จึงไปสู่วิหาร ถวายบังคมพระศาสดาแล้วนั่งณที่สมควรข้างหนึ่ง ก็พระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่ทรงคำนึงว่าผู้นี้เป็นกษัตริย์ ผู้นี้เป็นพราหมณ์ผู้นี้เป็นคนมั่งมีผู้นี้เป็นคนยากจน เราจักแสดงธรรมแก่ผู้นี้เป็นพิเศษ จักไม่แสดงให้พิเศษแก่ผู้นี้คือไม่มีความลำเอียงนะ คนนี้เป็นคนสำคัญต้องแสดงพิเศษคนนี้คนต่ำต้อยต้องแสดงธรรมดาอย่างนี้ไม่มี พระศาสดาเมื่อจะทรงแสดงธรรม ปรารภบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ย่อมทรงทำความเคารพธรรมเป็นใหญ่ นี่เป็นสุดยอด ของคุณสมบัติของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่เคารพธรรมสูงสุดไม่มีผู้ใดเสมอ พระองค์ทรงเคารพพระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้และจะแสดงนั่นแหละ แสดงธรรมประหนึ่งเทพเจ้าผู้มีฤทธิ์บันดาลให้น้ำในอากาศหลั่งไหลลงมาฉะนั้น ก็บรรดาอุบาสกอุบาสกก็คือผู้ใกล้ชิดพระรัตนตรัย หรือพูดถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ อุบาสกผู้นั่งฟังพระตถาคตทรงแสดงธรรมอยู่อย่างนั้น คนหนึ่งนั่งหลับ เราเป็นไหมลองคิดดูลองพิจารณาดูนะหรือเห็นใครเขานั่งหลับเวลาฟังธรรมบ้าง คนหนึ่งนั่งเอานิ้วมือขีดเขียนแผ่นดิน ฟังก็ฟัง เอามือขีด อะไรเล่นก็ทำ คนหนึ่งก็นั่งเขย่าต้นไม้ไปนั่งอยู่ใกล้ต้นไม้ก็เขย่า คนหนึ่งแหงนหน้ามองดูท้องฟ้า แต่คนสุดท้ายนี่ คนหนึ่งฟังธรรมโดยเคารพ เป็นยังไงฟังธรรมโดยเคารพ เดี๋ยวท่านจะอธิบายนะ พระอานนท์เถระถวายงานพัดพระศาสดาอยู่เห็นอาการของอุบาสกเหล่านั้น จึงกราบทูลพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงบรรลือลั่นดุจมหาเมฆคำราม แสดงธรรม แก่อุบาสกเหล่านี้ แต่อุบาสกเหล่านี้ขณะที่พระองค์ทรงแสดงธรรมอยู่นั่งทำอาการอย่างนี้อย่างนี้ พระศาสดาตรัสว่าอานนท์เธอไม่รู้จักอุบาสกเหล่านั้นหรือ พระอานนท์กราบทูลว่าไม่รู้จักพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าในจำนวนอุบาสกเหล่านั้น อุบาสกผู้นั่งหลับ นั้นได้เคยเกิดเป็นงูถึง500ชาติ เราลองดูงูนะ งูนี่ ชอบนอนนะ นอนเอาหัวพาด ไว้ที่ขนดแม้ในบัดนี้เขายังนอนไม่อิ่มเลย นอนมาตั้ง500ชาติยังไม่อิ่ม เสียงของเราก็ไม่เข้าไปถึงหูของเขา เสียงของพระพุทธเจ้าซึ่ง บำเพ็ญบารมีมาดีแล้วมีเสียงดุจพรหมเนี่ยเข้าไม่ถึงนะ หลับ ไม่ตื่นด้วย นะคือ หลับสนิทนั่นแหละ พระอานนท์กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสเรียงลำดับเป็นหรือตรัสเป็นตอนตอน หมายความว่าเกิดเป็นงูนี่ ทุกชาติต่อกันหรือเปล่า พระศาสดาตรัสว่าอานนท์ แม้พระสัพพัญญุตญาณก็กำหนดไม่ได้ว่า ระหว่างที่อุบาสกเกิดนั้นเป็นคนเป็นเทพเป็นนาคนานเท่านั้นเท่านี้ แต่อุบาสกนั้นเกิดเป็นนาคคือเป็นงูถึง500ชาติติดต่อกัน ถึงนอนก็ไม่อิ่มในการหลับเลย การหลับนี่ตัณหาชอบนะ ส่วนคนผู้นั่งเอานิ้วมือขีดเขียนแผ่นดิน ก็เกิดเป็นไส้เดือน ถึง500ชาติติดต่อกัน เคยขุดแผ่นดิน ถึงบัดนี้ก็ขีดเขียนแผ่นดินอยู่ ด้วยความเคยชินมาก่อน จึงไม่ได้ยินเสียงของเราเราเกิดกันมา เนิ่นนานมากทำอะไรซ้ำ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 ด้วยความ ชอบด้วยความเคยชินนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ก็เลยไม่ได้ยินเสียงธรรมะเป็นเรื่องยากนะเพราะว่า ตัณหามันชอบ ขุดแผ่นดิน พอเป็นไส้เดือนตั้ง500ชาติ ต่อเนื่องกัน ฝ่ายคนผู้นั่งเขย่าต้นไม้อยู่นั้นเกิดเป็นลิงถึง500ชาติติดต่อกันถึงบัดนี้ก็เขย่าต้นไม้อยู่ด้วยความเคยชินมาก่อนนั่นเอง แสดงว่าสัตว์โลกเนี่ยเกิดในอบายภูมิมากเหลือเกินมา5คนเนี่ย เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เสีย3แล้วเนี่ย เป็นลิงบ้างเป็นไส้เดือนบ้างแหมไส้เดือนนี่ก็ โอ้เป็นสัตว์ที่ต้องอยู่ใต้ดินนะขุดกินแผ่นดิน แล้วก็เป็นงูซะอีก เพราะฉะนั้น เมื่อเกิดเป็นลิง ก็ต้องเขย่าต้นไม้อยู่ ถึง500ชาติ นะ ถึงบัดนี้ ก็เขย่าต้นไม้อยู่ด้วยความเคยชินมาก่อนนั่นเอง เสียงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมไม่เข้าถึงหูของเขา คือส่งใจ ไปเรื่องอื่น ส่วนพราหมณ์ผู้นั่งแหงนมองท้องฟ้าอยู่นั้นก็เกิดเป็นหมอดูฤกษ์ ฤกษ์นี่ก็คือดวงดาวต่างๆเขากำหนดชื่อฤกษ์ไว้ไม่เหมือนกัน ว่า ดวงดาวนี้เป็นฤกษ์นี้เวลา พระจันทร์เดินโคจรมาถึงตรงนี้ก็ชื่อว่า พระจันทร์มาถึงฤกษ์นั้นฤกษ์นี้ ดาวฤกษ์นั่นเองคำว่าฤกษ์ ถึง500ชาติติดต่อกันเป็นหมอดูดาวฤกษ์นะ ถึงบัดนี้วันนี้ก็ยังแหงนดูท้องฟ้าอยู่ ด้วยความเคยชินมาก่อนเหมือนกัน เสียงของเราจึงเข้าไปไม่ถึงหูของเขา ส่วนพราหมณ์ผู้ฟังธรรมโดยความเคารพนั่น เกิดเป็นพราหมณ์ผู้ท่องมนต์จบไตรเพทสิ้น500ชาติติดต่อกัน มาบัดนี้จึงฟังธรรมโดยเคารพเป็นดังเทียบเคียงมนต์อยู่ เทียบเคียงมนต์ที่ตัวเองเคยเรียนมาตั้ง500ชาติ กับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงต้องตั้งใจฟัง คือฟังเพื่อจะจำให้ได้ เพื่อจะรู้ให้ได้ เพื่อจะได้เทียบเคียงว่า เหมือนหรือแตกต่างกับมนต์ที่ตนเองเคยรู้มาคือวิชาที่ตัวเองรู้มานั่นแหละ พระอานนท์กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระธรรมเทศนาของพระองค์ ย่อมแทรกอวัยวะตั้งแต่ผิว เข้าไปจดเยื่อกระดูก ผิวที่หูนะ ก็เข้าไปจนถึงเยื่อกระดูกเพราะเหตุไรอุบาสกเหล่านี้ แม้เมื่อพระองค์ทรงแสดงธรรมอยู่จึงไม่ฟังโดยเคารพ พระอานนท์ถามดีนะถามเหตุ ทำไมเขาไม่ตั้งใจฟัง ด้วยความ เคารพว่าเราจะจำให้ได้ เราจะรู้ให้ได้เราจะแจ่มแจ้งให้ได้ทำไมเป็นอย่างนั้นไม่คิดแบบนี้ พระศาสดาตรัสว่าอานนท์เธอคงเข้าใจว่าธรรมของเราคนฟังได้ง่ายกระมัง โอ้ อันนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันอย่างยิ่งเลยนะ ชาวโลกนี่ คิดว่าการฟังธรรมของพระพุทธเจ้านี่ไม่จำเป็น ไม่สำคัญ หาฟังเมื่อไหร่ก็ได้ เราต้องไปฟัง นักร้องดังๆคอนเสิร์ตดีๆอะไรของเราต่างหากหรือนั่ง คุยกับคนที่เรารักกันนี่แหละเป็นของหาได้ยาก ฟังธรรมพุทธเจ้าไม่ต้องฟังก็ได้ เพราะเป็นของที่ ได้ง่ายหรือ ไม่ให้เกิดประโยชน์สุขอะไรแก่ชีวิตคนเราจะคิดอย่างนั้นนะ พระอานนท์จึงกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ธรรมของพระองค์บุคคลฟังได้ยากหรือโอ้เป็นเรื่องจริงนะ สิ่งที่ได้ยากอันหนึ่งก็คือการได้ฟัง ธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย ยากทั้งที่จะได้ยินเสียงธรรมะและยากทั้งที่จะฟังโดยเคารพ ฟังโดยเคารพยิ่งยากใหญ่ พระศาสดาตรัสว่าถูกแล้วอานนท์ พระนนท์กราบทูลว่าเพราะเหตุไรพระเจ้าข้าทำไมจึงฟังได้ยากจัง ทำไมเป็นอย่างนั้น น่าจะฟังได้ง่ายนะ เพราะว่าพระธรรมก็ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดพุทธเจ้าก็มีเสียงไพเราะเป็นต้นเนี่ย เป็นของที่ น่าจะ ทำได้ง่ายเพียงแค่ มาเงี่ยหูฟัง นั่งใกล้ๆเท่านั้นเอง แต่ว่าเพราะเหตุไรเขาจึง ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าได้แสนยาก ศาสดาตรัสว่าเราต้องฟังให้ดีสำเนียกให้ดีนะ เรื่องนี้เรื่องสำคัญนะ ต่อไปเราก็อาจจะไปเป็นงูเป็นลิงเป็นไส้เดือนเป็น อะไรที่ ได้ง่ายๆแล้วก็ไม่สนใจศาสนาด้วยไม่สนใจคำสอนพระพุทธเจ้า อานนท์พุทธเจ้าตรัสสัตว์เหล่านี้คืออุบาสก5 คน ไม่เคยได้ยินคำว่า พุทโธ ธัมโมหรือสังโฆ มาหลายแสนกัป หลายแสนกัปนะไม่เคยได้ยิน เพราะฉะนั้นสัตว์เหล่านี้จึงไม่สามารถฟังธรรมนี้ได้ ก็ในสงสารที่มีเบื้องต้นอันใครตามรู้ไม่ได้ สัตว์เหล่านี้ฟังแต่ดีรัจฉานคาถามากมายอย่างเดียว ถ้อยคำที่ขวางไปสวรรค์นิพพาน แต่ว่าไม่ขวางที่จะไปอบายภูมิไปเกิดในเปรตอสุรกายสัตว์นรกเนี่ย สัตว์เดรัจฉานเนี่ย ไปได้ด้วยการฟัง เดรัจฉานคาถา ถ้อยคำที่ขวางนะ มี32ประการ เรื่องท่าน้ำเรื่องพระราชาเรื่องอะไรต่างๆที่เราพูดกันอยู่เนี่ย มันเป็น วจีทุจริต สัตว์เหล่านี้ฟังแต่เดรัจฉานคาถามากมายอย่างเดียวเอาวันนี้เราได้ฟังธรรมสักกี่ ครั้ง และระยะเวลานานสัก1 นาทีได้ไหมเนี่ยเอาวันเนี้ย ถ้าเมื่อตอบว่าวันนี้ฟังธรรมได้ตั้งชั่วโมง อ้าวแล้วคนที่ไม่ได้ฟังธรรม ที่เราฟังอยู่เนี่ยมีเท่าไหร่ตอนนี้คนมี 8,000 ล้านแล้วนะ คนฟังธรรม เป็นสิ่งที่ หาได้ยากและก็ยังมีน้อยอย่างยิ่งด้วย สัตว์เหล่านี้ฟังแต่ดิรัจฉานคาถามากมายอย่างเดียว จึงเที่ยวร้องรำทำเพลงไปในที่ต่างๆเช่นโรงเหล้าและสนามกีฬาเป็นต้นจึงไม่สามารถจะฟังธรรมได้ ที่ไหนมีความสนุกสนานร่าเริงนะที่พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้ ว่า โกนุหาโซกิมานันโด นิจังปัจจลิเตสติอันทกะเรนะโอนัตถาปฏิปังนาคเวสธา ร่าเริงอะไรกันหนอยินดีอะไรกันในเมื่อโลกสันนิวาสถูกไฟไหม้ลุกโพลงแล้วเป็นนิจท่านทั้งหลายถูกความมืดครอบงำแล้วเหตุไฉนไม่แสวงหาดวงประทีปเล่านี่ เพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเที่ยวร้องรำทำเพลงไปในที่ต่างๆในโรงเหล้าในสนามกีฬาไม่สามารถจะฟังธรรมได้ พระอานนท์กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะอะไรวะอุบาสกเหล่านั้นจึงไม่สามารถ ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสแก่พระอานนท์ว่า อานนท์ ฟังให้ดีนะโยมเหตุนี้สำคัญมากเลย เราไม่มักจะ ไม่ค่อยกำหนด คำสอนพระพุทธเจ้าว่าเป็นเรื่องสำคัญให้ปัญญาที่แท้จริง แก่เราได้รู้สัจจะก็คือได้รู้อริยสัจสี่นะเราไม่ค่อยกำหนด อานนท์เพราะราคะ เพราะโทสะเพราะโมหะ เพราะตัณหา อุบาสกเหล่านั้นจึงไม่สามารถฟังธรรมได้ ชื่อว่าไฟเช่นกับไฟคือราคะไม่มีเอาไฟทั้งหมดในจักรวาลใน วัฏสงสารมาเทียบแล้ว ไม่มีไฟอะไรเผาได้ เหนือกว่าราคะนะ เพราะเหตุผลคือไฟคือราคะไม่มีเท่าฐานก็ไม่สับได้ ไฟอื่นๆนี่ไปไหม้นี่มันจะมีร่องรอยหลงเหลืออยู่แต่ว่าไฟราคะนี่ไหม้เท่าไหร่ก็ไม่มี ควันไม่มีขี้เถ้าไม่มีร่องรอยนะ ความจริง ถึงไฟ ล้างโลกนะหรือเขาเรียกไฟประจำกัป เกิดจากดวงอาทิตย์ มีมากถึง7ดวง ก็ไหม้โลกไม่เหลืออะไรเลย เผาผลาญเป็นครั้งคราวเท่านั้นไม่ได้เผากันตลอดนานๆโอ้ถึงจะมาเผาไฟประไลกัลป์หรือไฟล้างโลก นานมากนะ ส่วนไฟคือราคะไหม้ตลอดเวลาเนี่ยฟังธรรมอยู่ก็ยังไหม้อยู่ ไม่ต้องพูดถึงไม่ฟังธรรมไปฟัง เสียงเพลงเพราะๆไปฟังเสียงดนตรีไปฟัง <coughs> คนรักของเรา ไปดูคอนเสิร์ตอย่างนี้มันเกิดไฟราคะ ตลอดเวลาเลย เผาอยู่ทั่ววัฏสงสารเลยนะ ก็เผาผลาญเป็นครั้งคราวเท่านั้น ไฟไหม้โลกเนี่ย ส่วนไฟคือราคะไหม้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นชื่อว่าไฟ เสมอด้วยราคะ ก็ดี หรือว่า ชื่อว่าผู้จับเสมอด้วยโทสะก็ดี ชื่อว่าตาข่ายเสมอด้วยโมหะก็ดี ชื่อว่าแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาก็ดีย่อมไม่มีดังนี้แล้ว จึงตรัสพระคาถา เหล่านี้ว่า ไฟเสมอด้วยราคะไม่มี ผู้จับเสมอด้วยโทสะไม่มีตาข่ายเสมอด้วยโมหะไม่มี แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี อธิบายคำเหล่านี้ คำว่าไฟเสมอด้วยราคะก็หมายความว่า ชื่อว่าไฟเสมอด้วยราคะย่อมไม่มีราคะนี่มันสูงสุดนะเพราะเกิดขึ้นเผาภายในโดยไม่แสดงอะไร เช่นควันเช่นขี้เถ้าเป็นต้น ไฟอื่นมันมี มันก็เลย เผาอยู่ภายนอกนะ ไม่ได้ร้อนอะไรเราหลบหนีได้แต่ไฟราคะ เช่น รักใดเสมอด้วยตนไม่มีนี่โอ้โหมันเผาตลอด นะ เรารักไหมล่ะตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ที่สมมุติว่าเป็นตัวเราของเราสุดแสนจะรัก มันก็ยิ่งเล่าร้อนนะ ยิ่งรักเท่าไหร่ก็ยิ่งเล่าร้อน เพราะว่ามันกลัวว่าจะสูญเสียไป ชื่อว่าไฟเสมอด้วยราคะย่อมไม่มีเพราะเกิดขึ้นเผาภายในโดยไม่แสดงอะไรเช่นควันเป็นต้นไฟอื่นมันมี ผลให้รู้ได้นะมีความร้อนให้รู้มีควันมี เปลวไฟ สีสันต่างๆให้รู้ได้ คำว่า ผู้จับเสมอด้วยโทสะไม่มี อธิบายว่าผู้จับทั้งหลายมีผู้จับคือยักษ์ งูเหลือมจระเข้เป็นต้นก็จับได้ในชาติเดียวเท่านั้น แต่ผู้จับเสมอด้วยโทสะหมายความว่าผู้จับทั้งหลายมีผู้จับคือยักษ์ผู้จับคืองูเหลือมและผู้จับคือจระเข้เป็นต้น ย่อมจับได้เฉพาะในชาติเดียวเท่านั้น ก็คือใน อัตภาพเดียวสมมุติว่าจระเข้มันไปจับ หมูลงมากินน้ำมันไปจับกินก็จับได้เฉพาะหมูเท่านั้นนะ